วันนี้เราขอเอาใจช่วยให้กับสปป.ลาวนะครับ สบายดี สวัสดีครับ วันนี้ขอเอาใจช่วยให้กับสปป.ลาวนะครับ ที่ถูกพายุโซนร้อนโคงูมะเนี่ยได้พัดผ่านกันเข้ามานะครับ มันคือทำให้เกิดความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ และกินเป็นบริเวณกว้างพอสมควรนะฮะพายุลูกนี้มันเข้าที่ตอนเหนือนะครับ มันก็เลยทำให้แขวงแต่ละแขวงเนี่ยเกิดความเสียหาย เกิดมีการน้ำป่าไหลหลากนะ เกิดขึ้นด้วยรวดเร็วนะฮะ มันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยขึ้นมาอย่างแบบรวดเร็วมากนะ แขวงที่จะหนักๆณตอนนี้นะคะคือที่แขวงไซยบุรีครับบ่อแก้ววังเวียงนะครับ ตรงแขวงเวียงจันทร์เองก็มี แล้วก็แขวงเชียงขวางเองก็มีนะฮะ เรามาดูกันครับว่าไอ้พายุลูกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากตรงไหนแล้วมันพาดผ่านตรงไหนนะครับ พายุไอ้โคงูมะเนี่ยมันมาจากทางด้านเหนือนะครับ ศูนย์กลางของมันเนี่ยมันมาจากอ่าวตังเกียนะครับ แล้วมันก็เข้าที่เวียดนามก่อนนะครับ แล้วค่อยพาดผ่านมาที่เชียงขวาง มาแถวแขวงเวียงจันทร์หลวงพระบางนะครับ ไซยบุรีนะครับ แล้วก็พาดผ่านไปที่อุดมไซบ่อแก้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเข้าไปที่หนองคาย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์นะครับ หนองคาย บึงกาฬนะฮะ ตอนนี้ก็ค่อยๆสลายลง แล้วเราก็มาดูกันครับว่า 4 แขวงที่โดนหนักมากๆเนี่ย ก็คือแขวงแรกนะครับ ก็คือแขวงไซยบุรีครับ ซึ่งไซยบุรีเนี่ยก็เกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันเลยนะครับ ในเขตของไซยบุรีของแขวงไซยบุรีนะฮะ มันมีฝนเนี่ยตกติดต่อกันมาหลายวันนะครับ ประมาณ 3-4 วันเนี่ยเลยส่งทำให้น้ำที่อยู่บนภูเขาเนี่ยมันไหลลงมาฮะ สังเกตไหมครับที่เมืองไทยถ้าเกิดว่าฝนตกเยอะๆหลายๆวันเนี่ยทางอุทยานเขาสั่งปิดน้ำตกเลยครับให้ไม่ให้ขึ้นเพราะว่าระดับน้ำที่น้ำจะไหลลงมาเนี่ยจากที่สูงเนี่ยที่สะสมอยู่บนภูเขาเนี่ยจะไหลลงมาที่ต่ำนะฮะมันก็จะไหลไปทางน้ำฮะด้วยทั้งหมดเนี่ยสาเหตุเนี่ยเกิดจากทั้งจากแขวงไซยบุรีบ่อแก้ววังเวียงเชียงขวางเนี่ยก็เกิดจากทางน้ำทั้งนั้นเลยครับยิ่งวังเวียงนี่ยิ่งหนักใหญ่เลยนะฮะไซยบุรีเนี่ยท่านเจ้าแขวงก็ออกมาบอกนะครับว่ามีประชาชนถึง 3,000 คนนะครับในจำนวน 9 หมู่บ้านเนี่ยได้รับผลกระทบกับภัยน้ำท่วมเนี่ยนะครับ ก็ได้แก่บ้านนายาวบ้านตอใหญ่บ้านหนองแซงบ้านบุ้งบ้านถิ่นบ้านป่ง บ้านศรีเมืองนะฮะแล้วก็บ้านศรีมงคุณนะครับ
ข้าวบ่ข้าว <laughs> อายซุปเปอร์ฮีโร่ของเรานี่ ใส่เสื้อสีเหลืองเนาะกำลังไปช่วยตอนนี้ ถือว่าเอาเด็กน้อยมาก่อนเนาะเด็กน้อยผู้ชายเนาะ ตามไปด้วยผู้สาว 4-5 คนเนาะ
แล้วก็เช้านี้นะฮะเราก็เห็นแฟนๆเพจได้ส่งภาพกันมานะครับก็เห็นว่าน้ำเริ่มลงแล้วครับแล้วก็เหลือทิ้งเอาไว้แต่โคลนดินแดงๆนะนั่นคือน้ำดินที่มาจากภูเขานั่นเองซึ่งไหลผ่านเข้ามามันได้เข้าไปในตัวบ้านนะฮะตามพื้นถนนลงจอดรถหรือว่าท้องถนนเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นโคลนนะแล้วก็ซากของต้นไม้ที่ถูกพัดหักออกมานะฮะแล้วก็ตอนนี้ขอเป็นกำลังใจนะครับให้สปป.ลาวเนี่ยให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้นะครับไปได้ด้วยดีนะฮะ แล้วเราก็มาเห็นอีกอันหนึ่งก็คือวังเวียงวังเวียงเนี่ยก็เป็นอันที่ ดูภาพจากมุมสูงแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ากินอาณาบริเวณไปเยอะมากๆเลยก่อนหน้านี้ตรงแม่น้ำเส้นนี้เนี่ยมันจะเป็นเส้นน้ำที่เราสามารถหย่อนขาลงไปเล่นได้ด้วยมีแพริมน้ำน้ำใสๆบางคนก็เดินข้ามบางคนก็โดดเล่นน้ำได้นะฮะแต่ตอนนี้ระดับน้ำมันสูงขึ้นมากๆสูงถึงขนาดที่ ความใหญ่ของแม่น้ำนี่ใหญ่ขึ้นมากเลยแล้วก็กินอาณาบริเวณไปถึงรอบๆเลยนะฮะ คือ เราเห็นแล้วเนี่ยมันคือมองไม่ออกเลยแหละว่าตรงไหนเป็นแม่น้ำเดิมตรงไหนเป็นพื้นดินแล้วก็มีโรงแรมหลายๆโรงแรมที่เขียนเข้ามาหาในแฟนเพจเรานะครับทั้งที่โรงแรมเขาอะอยู่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็ได้ท่วมไปถึงชั้นระเบียงด้านล่างนะฮะ ก็เราก็จะเห็นถึง ระดับน้ำที่ค่อนข้างเยอะมากๆพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าเสียดายอันหนึ่งก็คือเราเห็นสะพานส้มครับสะพานส้มเนี่ยหรือบางคนก็จะพูดว่าขัวแดงก็ได้นะฮะมันเป็นสัญลักษณ์ของที่วังเวียงละใครจะไปที่เนี่ยก็จะเป็นแลนด์มาร์กก็จะเป็นคนมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วมันก็ได้โดนกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวพร้อมกับต้นไม้เนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยพัดผ่านครับมันเลยทำให้ สะพานใหญ่ๆขนาดนั้นน่ะมันหักลงฮะมันก็เป็นสัญลักษณ์ของวังเวียงนะฮะพอมันหักลงแล้วเราก็มีความรู้สึกใจหาย วัตถุก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่มันจะกลับมาครับก็เพราะว่าเราเป็นมนุษย์เราเป็นคนเราสร้างมันขึ้นมามันถูกทำลายเราก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้แต่ขออย่างเดียวก็คือจิตใจของคนเรานะฮะที่อยู่ในตัวคนเนี่ยขออย่าให้หักตามสะพานนะครับยังไงซะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมกันนะฮะก็ขอส่งแรงใจ ไปเชียร์ไปช่วยให้สปป.ลาววังเวียงไซยบุรีบ่อแก้วเชียงขวางนะฮะขอให้กลับมาได้อย่างรวดเร็วนะครับบ่อแก้วเองก็ดีก็น้ำค่อนข้างสูงเลยก็มิดหลังคาเลยเหมือนกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร เชียงขวางเองก็ถนนถูกตัดขาดนะฮะน้ำมันท่วมไปมาไม่ได้นะครับตรงนั้นเองผมก็แบบมีความรู้สึกว่าเชียงขวางเนี่ย เป็นที่ราบเนินสูงละ สูงกว่าระดับน้ำทะเลต้องเป็นพันๆฟุตแน่ ที่นั่นจะหนาวตลอดปีนะครับช่วงนี้ก็อาจจะอากาศเย็นด้วยแหละแล้วก็น้ำเนี่ยอย่างที่บอกมันคือน้ำมันไหลมาจากภูเขา นะฮะมันก็ไหลลงมาถึงพื้นที่ราบถึงมันจะสูงขนาดไหนยังไงน้ำก็ไหลผ่านเสร็จแล้วน้ำมันก็จะไหลหายไปครับณช่วงนี้ก็เห็นข่าวมาก็น้ำก็เริ่มลงแล้ว อย่างเดียวก็คือว่าขออย่าให้พายุลูกอื่นๆมาซ้ำเลยแล้วกันนะฮะไปที่อื่นบ้างฮะอย่ามาซ้ำกันที่นี่นะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพายุนับ10 10ลูกเลยมาทุกอาทิตย์มา3วันที3วันทีแต่เมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยเขาจะเข้ามาตอนช่วงข้างล่างนะฮะอย่างเช่นพวกปักเซอุบลพวกสวรรณเขตสารวันนะฮะนั่นคือปีที่แล้วนี่ก็จะอ่วมเหมือนกันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันคลิปนี้ก็ขอมาเอาใจช่วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยู่บ้านไหนใครเป็นยังไงบ้างใครอยู่ที่ไหนน้ำแห้งแล้วฝนยังตกอยู่เนี่ยเขียนมาเล่ากันฟังได้นะครับส่งแรงใจเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคน คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับสู้ๆนะครับทุกคน